ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาดูตะกรุดสุดขลังอีกสำนักหนึ่งดีกว่า ว่าที่จริงแล้วเป็นตะกรุดซึ่งมีอิทธิคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ อ้าว เมตตามหาเสน่ห์อีกแล้วครับ ยุคนี้สมัยนี้เมตตาธิคุณย่อมจะสามารถนำหน้านำพาชีวิตของเราท่านทั้งหลายไปสู่ความเจริญ ความสุข ความรุ่งเรืองได้ ทั้งด้านของด้านอาชีพ การงานและด้านต่างๆนานา เมตตาธิคุณสิครับที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุข ความเจริญได้อย่างแน่นอนที่สุด ตะกรุดเมตตาดอกเล็กดอกจ้อย ขนาดกำลังแขวนเลย คือมีขนาดความยาวประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ยาว สาม เซนครึ่ง แล้วก็ที่ผมนำเสนอชื่อว่าท่านจำชื่อไว้ให้ดีนะครับ ตะกรุดช้างประสมโขง หงลืมไพร ช้างประสมโขลง หงลืมไพร เป็นตะกรุดสุดขลังของพระเดชพระคุณหลวงปู่นิ่ม โชติธัมโม แห่งวัดหนองปรือ หรือว่าวัดพุทธมงคล จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อ้าว หลวงปู่นิ่มนี่เป็นพระเก่ง เป็นพระเก่งจริงๆ ท่านเคย อ้าว ก่อนจะเล่าเรื่อง เล่า ให้ท่านฟังนิดหนึ่งว่า หลวงปู่นิ่มเนี่ย ท่านเคยลงกระหม่อมให้กับ ลูกชายผม นี่ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้เลย ลูกชายผมก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปแหละครับ ในตอนที่หลวงปู่นิ่มท่านลงกระหม่อมให้นะ เด็กวัยรุ่นทั่วไปก็คือไม่ค่อยสนใจเรื่องของ พระเครื่องวัตถุมงคล ไม่ค่อยสนใจเรื่องพระศาสนาเท่าที่ควรว่ากันจริงๆ เล่นเกมแล้วก็คบเพื่อนคบฝูง ร้องพงร้องเพลงไปตามเรื่อง มีคราวหนึ่งหลวงปู่นิ่มท่าน ลงกระหม่อมให้ลูกชายผม นะก็ลงปกตินี่แหละ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตอนกลางคืนผมถามว่าหลวงปู่ลงกระหม่อมให้เป็นยังไง เขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรนี่พ่อ แต่ว่าเออตอนที่หลวงปู่ลงให้เนี่ย ตอนใช้นิ้ววนเขียนเป็นยัน ใช้นิ้ววนเขียนเป็นยันเนี่ยที่กลางกระหม่อมไล่ตั้งแต่หน้าผากไปจนถึงกระหม่อมเนี่ย ก็บอกตอนหลวงปู่ใช้นิ้ววนมันคัน นี่คันยิบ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 เขาว่าอย่างนี้ ก็แปลว่าหลวงปู่นิ่มนี่ท่านมีเวทวิทยาคมสูงมีพลังจิตตานุภาพสูงการลงกระหม่อมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะใช้เหล็กจานหรือว่าใช้นิ้ววนใช้เป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคันยิบยิบยิบเหมือนกับ ท่านที่สักยันต์นะพอครูบาอาจารย์เรียกยันพอสักยันเสกไม่ว่าจะสักหมึกหรือว่าสักน้ำมันสักน้ำมันว่านอะไรต่างๆพอครูบาอาจารย์ท่านเรียกนามเรียกรูปเรียกพยัญเรียกอักขระคาถาให้ปรากฏพอทำพิธีอัญเชิญครูบาอาจารย์เท่านั้นแหละเนื้อหนังมังสาที่สักก็จะคันยิบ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  เขาบอกว่าคันเหมือนโดนบอลอ่าคันยิบยิบเหมือนโดนบอลลูกชายผมเหมือนกันเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะครับผมก็ถามตอนก่อนนอนนี่แหละว่า หลวงปู่ลงกระหม่อมให้เป็นไงอ่ะ เขาบอก คันยิบยิบยิบตอนหลวงปู่ท่านใช้มือวนเขียนยันเขาไม่รู้ว่าเขียนยันอะไรด้วยซ้ำหลวงปู่ใช้มือวนคันยิบยิบยิบแล้วแต่ว่าสักพักก็หายนี่ก็แสดงว่าหลวงปู่นิ่มนี่เก่ง มีเวทวิทยาคมสูงมีพลังจิตตานุภาพสูงไม่เบาอ้าวจะไม่เก่งได้ยังไงล่ะครับผมจะขออนุญาตหยิบยกเอาประวัติบางเรื่องบางราวบางตอนของหลวงปู่นิ่มที่ลงในหนังสือพิมพ์ข่าวสด ในคอลัมน์อริยะโลกที่หกมาอ่าน มาพูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อเป็นการเจริญศรัทธาประสาทะแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นมั่นใจว่าหลวงปู่นิ่มองค์นี้แหละครับเป็นพระดีศรีสุพรรณบุรีในยุคปัจจุบัน หลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมหรือว่าท่านพระครูสุนันทโชติ เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเกจิที่ได้รับความยกย่องว่าเคร่งครัดในพระธรรมวินัยใส่ใจวัดปฏิบัติของสงฆ์ชื่อเสียงเป็นที่รับรู้กันทั่วรวมถึงประสบการณ์ที่เล่าขานในด้านวัตถุมงคลต่างๆ หลวงปู่นิ่มเนี่ยณปัจจุบันที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดเขาลงนะครับท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษา ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตรหรือว่าวัดหนองปลือ อยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วท่านก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสระแก้ว หลวงปู่ท่านเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยงดงดงามมาตั้งแต่เป็นเด็กเด็ก มารดาโยมารดาจึงตั้งชื่อให้ว่านิ่ม ในวัยเด็กหลวงปู่ท่านช่วยทางบ้านประกอบกิจการมาระยะหนึ่งแต่ด้วยความที่มีจิตใจที่จะฝักใฝ่เข้าหาพระศาสนา เมื่อท่านอายุครบบวชคือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ท่านจึงเข้าพิธีอุปสมบทโดยมีพระสมณกิจพิสารหรือว่าหลวงปู่เปลื้องวัดสุวรรณภูมิเป็นพระอุปชาจารย์ท่านเจ้าคุณพระปริยัติคุณาภรณ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระมหาสุจิตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าโชติธัมโมมีความหมายว่าผู้ที่มีความโชติช่วงในพระธรรม จากนั้นหลวงปู่ใกล้วัดหงส์รัตนารามแหมหลวงปู่ใกล้นี่เป็นพระเกจิขลังแห่งฝั่งธนบุรีนะครับ หลวงปู่ใกล้วัดหงส์รัตนารามเนี่ยชักชวนให้ท่านมาอยู่จำพรรษาด้วย พร้อมสอนวิทยาคมและเรียนพระปริยัติธรรม หลวงปู่นิ่มท่านมุมานะศึกษาเล่าเรียนจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก นอกจากนี้ท่านยังศึกษามูลกัจจายและเรียนภาษาบาลีแบบแปลพระธรรมบทได้อีกด้วย นอกจากนั้นหลวงปู่นิ่มท่านยังมีความสนใจในวิทยาคม ท่านฝากตัวเป็นศิษย์กับพระเทพวุฒาจารย์หลวงปู่เปลื้องพระเกจิอาจารย์ใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีหลวงปู่เปลื้องเนี่ยเป็นพระเก่ง เป็นศิษย์ผู้สืบเชื้อวิชาอาคมจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทเลยทีเดียว แล้วท่านก็ นอกจากจะเรียนกับหลวงปู่สุขด้วยนะครับหลวงปู่เปลื้องซึ่งเป็นองค์อาจารย์ของหลวงปู่นิ่มเนี่ยยังเรียนวิชากับหลวงปู่สอนวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย แล้วก็เป็นศิษย์พระธรรมมหาวีรานุวัตรสืบสายหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกทีนี้มาเล่ามาไล่เลียงถึงพระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาอาคมเวทวิทยาการต่างๆให้กับหลวงปู่นิ่ม พอจะจำแนกได้ว่าพระเกจิอาจารย์ในอดีตที่ถ่ายทอดวิชาให้หลวงปู่นิ่มนั้นโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งหลวงปู่ใกล้วัดหงส์รัตนารามหลวงปู่ใกล้นี่ท่านเป็น พระเกจิฝั่งธนก็จริงแต่ว่าพื้นเพท่านเป็นคนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลวงปู่ใกล้วัดหงส์รัตนารามนะท่านเรียนวิชาเคล็ดลับคาถาอาคมจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญด้วย สมเด็จพระสังฆราชป๋าวัดโพนี่ก็สอนหลวงปู่นิ่มหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่โอ้โห เยอะนะเกจิอาจารย์ที่เอ่ยมาทั้งหมดเป็นยอดพระเกจิทั้งนั้นเลยหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงบัว หลวงพ่อเต๋คงทองแห่งวัดสามงามอีก โอ้หลวงพ่อสมวัดดอนบุผารามหลวงพ่อหลุ่นวัดเสาธงทองหลวงพ่อกาบวัดจันทร์โอ้โหหลวงพ่อกาบหลวงปู่นิ่มน่าจะไม่ทันนะหลวงพ่อกาบถ้าเป็นพระเกจิยุคเก่าเลยอ่ะอันนี้หลวงพ่อกาบน่าจะไม่ใช่นะครับ หลวงพ่อธีระวัดป่าเลไลนี่อันนี้ได้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมาอันนี้ได้ เนี่ยก็เล่าถึงครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดเวทวิทยาคมให้หลวงปู่นิ่มโอ้โห เยอะแยะอะ ถ้าที่เอ่ยนามพระเกจิอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์หลวงปู่นิ่มนะสององค์สามองค์ก็พอแล้วแต่นี่เยอะมากโอ้โหท่านเรียนวิชามาเยอะมากเลยนะแล้วก็พระเกจิอาจารย์เนี่ยแต่ละองค์แต่ละรูปที่ถ่ายทอดให้หลวงปู่นิ่มเนี่ยโอ้โหเป็นพระเกจิระดับประเทศทั้งนั้นเลย หลวงปู่นิ่มเนี่ยในช่วงเวลาว่างท่านมักจะเดินทางไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อแต้มวัดพระลอย โอ้หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยอ่ะเอานอกเรื่องนิดนึงหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยนี่เก่งมากเก่งอีกแล้วใช่เป็นพระลูกทุ่งพ่อแต้มนี่เป็นพระลูกทุ่งเลยแต่ว่าพ่อแต้มนี่ท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับแล้วก็ท่านน่าจะมีอาวุโส มากกว่าหลวงปู่นิ่มพอสมควร ที่ผมบอกว่าหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยนี่เก่งเหตุเพราะว่าพ่อแต้มนี่เป็นอาจารย์ของเสือ พวกเสือร้ายสุพรรณต่างๆนานาเนี่ย หลายๆคนไม่ทราบว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแต้มเกือบทั้งนั้นเลยผมบอกคุณผู้ฟังว่าพวกเสือปล้นต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยแทบทั้งนั้นหมายถึงเสือปล้นแถวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะต้องบอกว่าหลวงพ่อแต้มเนี่ยท่านมีเวทวิทยาคมทางด้านคงกระพันชาตรีเป็นอันดับหนึ่งแต่ พระเครื่องโดยเฉพาะพระเนื้อผงของหลวงพ่อแต้ม กลับปรากฏอิทธิคุณสูงส่งมากทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดนี่ผมขีดเส้นใต้ไว้เลย เมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดทำไมรู้ก็อาจารย์ชาติราชครูโชคดีมีพระเครื่องหลวงพ่อแต้มวัดพระลอย หนึ่งองค์สององค์เท่านั้นหนึ่งในนั้นคือพระขุนแผนหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยเป็นเนื้อออกขาวขาวผงพุทธคุณผงวิเศษสีขาว ขุนแผนหลวงพ่อแต้มวัดพระลอย โอ้โห จะเล่าออกอากาศก็ไม่ได้แต่ประสบการณ์เมตตามหานิยมเป็นที่นับถือในใจของอาจารย์ชาติราชครูเลยทีเดียวครับ พระพ่อแต้มนะคุณผู้ฟังถ้าฟังผมอยู่แล้วโดยเฉพาะเป็นคนสุพรรณบุรีเนี่ยหามาเช่าบูชาหามาใช้บูชาได้เลยครับ พระเนื้อผงเมตตามหานิยมอย่างที่สุดพระขุนแผนผมมีแล้วทุกวันนี้ก็มีเช่ามาหลักร้อยเองสมัยก่อนเช่ามาห้าร้อยละมั้งถ้าจำไม่ผิด โอ้แต่ก็นานแล้วนะฮะสมัยยังเรียนหนังสือหนังหาอยู่เลยนะชอบพระเครื่องเช่าพระหลวงพ่อแต้ม ไม่สวยไม่มีราคาด้วยที่ว่าไม่สวยนี่เพราะท่านทำแบบโบราณ ที่ว่าไม่มีราคาเพราะสมัยนั้นน่ะเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมพันสองพันสามเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมสามร้อยสมัยนั้นนะครับแต่ผมเนี่ย เช่าพระขุนแผนหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยห้าร้อยอ่าคิดดูแล้วกันสมัยนี้นะเจริญพรหลวงปู่ทิมหลักแสนเสมาแปดรอบหลักหมื่นปลายหลักแสนนะแต่เหรียญแต่พระเนื้อผงพ่อแต้ม ราคายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แหมแต่ใช้ดีสุดใจเลยพระขุนแผนอ้าวผมเล่าผมจะต้องเล่าเรื่องหลวงปู่นิ่มใช่ไหม เขาบอกว่า ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ หลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลเนี่ยเวลาท่านมีเวลาว่างท่านท่านมักจะไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อแต้มวัดพระลอย เมื่อได้สนทนากันแล้วหลวงพ่อแต้มแนะนำให้มาสร้างวัดหนองปลือหรือว่าวัดพุทธมงคลตำบลสระแก้ว ด้วยพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมและก็เจริญกรรมฐานอ๋อแปลว่าหลวงหลวงพ่อแต้มท่านแนะนำให้หลวงปู่นิ่มมาสร้างวัดพุทธมงคลอ่าก็แสดงว่าหลวงพ่อแต้มนี่ท่านจะต้องเป็นพระเกจิหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงปู่นิ่มว่ากันอย่างนั้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หลวงปู่นิ่มจึงได้ช่วยสร้างวัดพุทธมงคลอ้าวท่านตกลงใจที่จะสร้างวัดพุทธมงคลแล้วพร้อมทั้งรับตำแหน่งเจ้าอาวาส ต่อมาชาวบ้านแถบนั้นเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็ได้ช่วยกันสร้างกุฏิไม้เพื่อใช้เป็นที่เจริญสมณธรรมและก็ร่วมกันพัฒนาวัดกับหลวงปู่นิ่มจากเดิมเริ่มแรกเลยมีเพียงกุฏิไม้หลังเดียวปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพียบพร้อมด้วยเสนาสนะอุโบสถศาลาการประเรียนหมู่กุฏิสงฆ์หอระฆังหอสวดมนต์ แล้วก็ได้มีการซื้อที่ดินขยายอาณาเขตของวัดด้วยครับ ด้วยความเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และเป็นศิษย์พระเกจิอาจารย์ดังมากมายทำให้หลวงปู่นิ่มเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันมักจะมีผู้เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมากราบนมัสการมารับฟังธรรมะข้อปฏิบัติต่างๆจากหลวงปู่นิ่ม รวมถึงรับการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไม่ขาด ปัจจุบันนะวัดนี้ก็พัฒนามาอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์หลวงปู่ท่านก็อยู่เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านชาววัดสร้างสาธารณกุศลมากมายสาธารณูปโภคเยอะแยะมากมายรวมทั้งท่านเป็นกำลังสำคัญในการอบรมสั่งสอนกุลบุตรให้อยู่ในศีลในธรรมประพฤติดีปฏิบัติชอบ นี่คือเรื่องราวประวัติโดยย่อของหลวงปู่นิ่มโชติธัมโมแห่งวัดพุทธมงคลครับอ่ะทีนี้มาดูตะกรุดสุดขลังของท่านกันบ้างดีกว่าตะกรุดนี้ดอกเล็กชื่อว่าตะกรุดแหมชื่อนี่ฟังดูก็ต้องรู้เรื่องแล้วล่ะครับว่าหมายถึงอะไรตะกรุดช้างหลงโขลงหงลืมไพร นะที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมเป็นตะกรุดที่ สร้างทำจานด้วยแผ่นเงิน มีการลบถมลงผงต่างๆแล้วก็ มีการถักทอเชือกลงรักปิดทอง ตะกรุดช้างหลงโขลงหงลืมไพร เป็นตะกรุดเมตตาดอกเล็ก อ่าดอกเล็กสิครับเพราะว่ายาวเพียงสามเซนติเมตรครึ่งเท่านั้นเองที่ว่าเป็นตะกรุดทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ชนิดเป็นเลิศ ลงกลบทเนี่ยหลวงปู่ท่านลงกลบทดังนี้ว่าช้างหลงโขลง หงลืมไพรข้าวในคอก็ลืมกลืนแม้ผมบนหัวก็ลืมเกล้า ที่จริงต้องอย่างนี้ช้างหลงโขลงหงลืมไพรผมบนหัวก็ลืมเกล้าข้าวในคอก็ลืมกลืนนี่ถึงจะคล้องจองกันและเป็นคำโบราณหลวงปู่นิ่มท่านบอกกับศิษย์ของท่านว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมือง การทำให้ช้างหลงโขลงหลงฝูงได้ต้องใช้กำลังมากเสมือนกับเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ แรงขนาดทำให้ช้างแยกโขลงหงลืมป่าลืมบ้านได้ด้วยมนต์บทนี้ที่ลงในตะกรุดตะกรุดนี้จึงลงพระยันช้างผสมโขลง ที่ครูบาอาจารย์โบราณท่านว่ามีพรานุภาพมาก เทศนาสอนสั่งร้องสวดผู้คนก็ติดอกติดใจ ท่านจะเป็นศิลปินเหรอเป็นดาราหรือเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นเน็ตไอดอลต่างๆใช้ตะกรุดช้างหลงโขงหงลืมไพรนี่แหละครับติดตัวเอาไว้จะบังเกิดมหานิยมผู้คนยกย่องรักใคร่ลำลึกนึกถึงไม่รู้คลาย จะหลับก็คิดถึงจะตื่นก็ติดใจตะกรุดนี้ถือว่าเป็นยอดมหาเมตตาใหญ่ชั้นสูง มีพลังทางเสน่ห์มาก ตามความหมายที่ว่าช้างเป็นเจ้าป่าเป็นสัตว์ใหญ่จึงเกิดความรักเสน่หาเป็นอย่างมากเมื่อเวลาผสมโขง ความรักความเสน่หาเนี่ยมีกำลังมีกำลังดุจพญาช้างสาร โบราณจึงให้ค่าความเป็นเมตตาสูงส่งมากเกินกว่าจะหาตะกรุดเมตตาอย่างอื่นแทนได้เอาแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องเมตตาคุณไม่ต้องเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงเน็ตไอดอลหรือว่าอะไรหรอกครับเป็นคนธรรมดาสามัญชนแบบเรานี่แหละต้องทำมาหากินนะต้องประกอบธุรกิจการค้ามีเมตตาเอาไว้ใครก็รักใครก็เมตตากิจการการค้าไปติดต่อการค้าการขายอะไรก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จได้ดังหวังได้โดยง่ายดังนั้นตะกรุดช้างหลงโขลงหงลืมไพรแม้ ผมบนหัวก็ลืมเกล้าแม้ข้าวในคอก็ลืมกลืนของหลวงปู่นิ่ม แห่งวัดพุทธมงคลดอกจิ๋วดอกเล็กน่ารักแต่ว่าเป็นจิ๋วเป็นเล็กชนิดที่เรียกได้ว่าเล็กดีรสโตเล็กพริกขี้หนูเล็กแบบนี้แต่ว่าฤทธิ์แรงเหลือใจใครจะสู้จึงเป็นยอดวัตถุมงคลเป็นตะกรุดสุดขลังในคลิปนี้ครับครับคลิปนี้คงจะสมมุติยุติจบลงเพียงเท่านี้ท่านชมคลิปแล้วต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคลท่านกรุณาเลื่อนชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะปรากฏ คิว อาร์ Code ขึ้นเพื่อให้ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเมื่อท่านสแกนแล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายขึ้นมาทีนี้ท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้อย่างสนุกสนานส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจครับก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ